เจ้ามีผ้าพันแผลไหมเนี่ยเจ้าต้องมีเลือดด้วยนะ
เอาละ ท่านลองดูโอ้ได้แล้วล่ะท่านไปกันเถอะ โว้
เราไปสุสานกันดีกว่า
ได้เลยสหาย
อันนี้เราถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอยู่สองกลุ่ม ไอ้กลุ่มพี่น้อง
ใช่แล้วล่ะ
ไอ้นั่นอะ
อืม
ไอ้เมงอะ
อืม แล้วก็ไอ้พวกเวนเมื่อกี้
ไอ้พวกเว้นเมื่อกี้
ใช่แล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกท่าน ข้าว่าใช้ชีวิตแบบนี้มันก็สนุกไปอีกแบบ
ใช่แล้ว
ดีกว่าไปนั่งจำเจทำอะไรแบบนั้นนะท่าน
ว่าข้าไม่ค่อยหวาดกลัวไอ้พวกนี้เท่าไหร่หรอก เพราะมันต้องซื้อขายกับพวกข้ามันอยู่ไม่ได้หรอก
โว้ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องวนกลับมาหาพวกเราอย่างนั้นสินะ
ถูกต้อง มันมีน้องชายข้าคนเล็กเป็น เกี่ยวกับพ่อค้ารายใหญ่น่ะมันต้องมาซื้อกับน้องข้าอยู่ดี
โว้นั่นเป็นเรื่องที่ดี ถือว่าเป็นข่าวดีที่ฉันอยากฟังมากที่สุดในวันนี้แล้วกันนะท่าน
เจ้าได้เงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ้าอิ่มเลยนะเนี่ยคนเดียวเลยนะเนี่ยท่าน
พวกท่านคงไม่คิดอะไรกับข้าหรอกใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเล็กน้อย
ขอบใจท่านมาก
แต่น้อยท่านก็เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ต้องขอพวกข้าแล้วน่ะ
โว้ว อาจจะมีติดปลายนวมที่อาจจะต้องขอไว้บ้างนะท่านในโอกาสหน้า ถ้าเผื่อว่าข้าเอาไปใช้ ซื้อปืนหรือว่าอะไรแบบนั้นนะท่านที่ข้าหมายถึงนะ
อืม ข้าเข้าใจอย่าเหมือนสหายข้าละกันที่มีตังเอาให้สาวไป10,000แล้วหมดตัวน่ะ
โอ้ข้าไม่เคยทำอะไรแบบนั้นหรอกท่าน ข้ากินแซ่บนะท่าน
ใช่เหรอ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงถ้าท่านมีปัญหาท่านบอกไอ้บิลลี่แค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวมันจะมาบอกพวกข้าแล้วเราก็จะไปคุยกับมันกัน
โว้ ได้เลยสหาย
เพราะไอ้บิลลี่มันรู้จักคนเยอะมันเคลียร์ได้
โว้นั่นเป็นเรื่องที่ดี ว่าแต่ มีใครรอดไปบ้างล่ะ
มีไอ้ผู้หญิงค่อนข้างที่จะวิ่งผิวเลยแหละไปเอาเพื่อนฝูงเลยน่ะ
โว้ ไว้โอกาสหน้าข้าจะไม่พลาดข้าน่าจะโดนนัดสุดท้ายจากแม่นางคนนั้นแหละท่าน
เขาฝากเจ้าไว้หรือ
ใช่แล้วล่ะอยู่ที่ไหล่ซ้ายข้าเนี่ย
ข้าก็ว่าทำไมเจ้าล่วงเร็วจัง
โอ้ข้าโดนสามทางเลยท่าน โอ้โหโว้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  เหมือนว่าเราจะต้องแวะไปที่เมืองก่อนหรือเปล่าท่าน
เราต้องไปรวมกับเพื่อนฝูงก่อนนะ
ได้เลย เฉียดนิดเดียวไม่นานจะยิงถึงหัวใจข้าแล้วนะท่าน
มันตามเรามาทำไมน่ะ
โว้ว เฮ้ยเฮ้ย
พอเราจอดมันก็จอด
เฮ้ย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  ข้าว่ามีอะไรแปลกๆเรากลับไปคุยกับมันไหม
เจ้าเก็บปืนก่อนก็ได้ สวัสดีสวัสดี
เฮ้ยสหาย
ว่าไงโอ้ย
ว้าว ระวังหน่อยท่าน
ใจเย็นๆนะท่าน ท่านขุดหลุมศพไปหมดยัง
ว่าไงท่าน ใครไม่ได้ขุดนะ ข้าไม่ได้ขุดเลย
ข้าเห็นเจ้าวิ่งออกมา
ข้าไม่ได้ขุดเลยนะข้าเข้าไปดูเฉย
เอ้ยข้าว่าเขายิงกันอยู่ข้าน่าจะ
งั้นแสดงว่าเจ้าจะไม่กลับไปอีกแล้วใช่ไหม
ๆใช่แล้ว
งั้นถ้าข้าเห็นเจ้าในสุสานข้าจะ ฆ่าเจ้าทิ้ง
ได้เลยตามสบายเลยท่าน
ได้เลยถือว่าเจ้าลูกผู้ชายที่กล้าพูด
เขายิงกันอยู่ข้างในนะข้าว่าเรารีบไปดีกว่านะ
เอาละเราจะไม่แวะในเมืองแล้วถูกไหมท่าน
มียาไหมล่ะท่าน
ข้าไม่มีแม้แต่อันเดียว
ไม่มี สหายข้า เจ้ากีกี้มันไม่มียานะ ต้องแวะไปซื้อ ท่านแจ็คต้องไปซื้อให้ ในราคาที่ดีกว่านะ
แต่เขายังไม่รู้ชื่อจริงผมนะพวกเนี้ย
แจ็ค
เขายังไม่รู้ชื่อจริงผมนะ
ไอ้แจ็ค
<laughs> โอ้ข้ามีอันหนึ่งอันพอดีขอบใจท่านมาก
ข้าให้ไปแล้วอ่ะเพราะว่าข้าให้มันไปเยอะมากอ่ะ
พอหรือเปล่า
เรียบร้อยท่าน
ข้าให้เจ้านี่มันไปเยอะมาก
จะพอหรือเปล่าเพราะเราค่อนข้างที่จะรับหลายตี้นะ
ข้าว่า
ข้าให้จนจำสลักมันได้แล้วอ่ะ
เอ้ยข้าติดแม่
อะไรนะท่าน
ข้าว่า
แป๊บนึงนะข้าขอลงม้าก่อน
ข้าว่าค่อนข้างไม่ใช่เรื่องดีนะ
อะไรนะท่าน <laughs> เอาล่ะไปกันต่อดีกว่าท่าน เดี๋ยวจะเสียเวลามาก
ไอ้แจ็คทางซ้ายแจ็ค
เราจะใช้แผนเดิมคือการย่องเข้าไป
ถูกต้องมันมีคนขุดอยู่นะตอน
ได้เลย
ข้าว่าถ้าสมมติว่า
โว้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 มีท่านมีท่านมี มันขี่ม้ามา
จับได้จับได้แต่ไม่ต้องมัดจับได้แต่ไม่ต้องมัด
ตายเลย
เอาละเปิดก่อนได้เปรียบ
ไปท่าน
เพื่อนเรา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 
โว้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 
เฮ้ยมันมีอยู่บนเขาเฮ้ยบนเขาเฮ้ยบนเขาเฮ้ย
บนเขาบนเขาท่าน
เจ้าไปไหนกันมามันเห็นไปหมดแล้ว เจ้านี่ขุดเก่งนะ
ข้าว่ามันเริ่มที่จะใช่ทาง
คนพอ
ขุดสองคนข้าว่าขุดสองคนกำลังดีนะ
ข้าแล้วล่ะ
ใครมีที่ขุดขุดเลยข้าไม่มี
เฮ้ยข้าให้ที่ขุดเจ้าไปตั้งเยอะอ่ะที่อยู่ในม้าเจ้าไว้ไหนแล้วอ่ะ
ข้าไม่มีเหมือนกัน ขอสักอันนึงได้ไหมท่าน
เฮ้ย
มานี่สิมานี่สิ
แอลไซมอนข้าให้ไซมอนไปเยอะเลยอ่ะ
อี อ่า เฮ้ อ่า เฮ้ โอ้ เฮ้ โอ้ หนักเป็นบ้าเลยรอบนี้ อ่า
เจ้าทำไป
โอ้ ขอบใจท่านมาก
ถ้าเจ้าได้วงแหวนหรือว่าเหรียญเนี่ยเจ้าก็เก็บไว้เอาไว้ไปตีชิ้นส่วนน่ะ
โว้ว มันจะได้ด้วยอย่างนั้นเหรอท่าน
ใช่แล้วถ้าเจ้าดวงดี
อย่าพึ่งนะท่านอย่าพึ่งกดนะ
ถ้าเรากดพร้อมกันมันจะได้กดได้สองคน
เดี๋ยว เดี๋ยวข้านับ
3 2 1ข้าไม่มีที่ ขุดนะท่าน
อยู่ข้างๆข้าเดี๋ยวท่านเรียกอะไร
เจ้าขึ้นไปเจ้าไปเอาที่ไอ้นู่นไอ้บิลลี่นะ
โอ้ สหายบิลลี่ข้าขอที่ขุดหน่อยสิท่าน
หลักอะไรล่ะ
ข้างหน้าเพื่อนโดนยิง
สลักไว้ที่ 98ท่านโอ้ท่านเราดูเพื่อนกันก่อน
ถอยกลับมาสหาย ถ้ายังไม่เห็น
มันตายมันตายแล้วมันตายแล้วหยุดหยุดหยุดเปลืองกระสุนน่ะ
เจ้าจะฝากคำพูดอะไรกับพวกมันไหม
นั่นแหละมีคนไปฝากแทนข้าแล้วล่ะ
นี่ก็ฝากทุกงานเลย
มีคนฝากแล้วล่ะท่าน ตรงนั้น
เจ้าจะฝากทุกงานเลยหรือไง
มีคนพูดแทนข้าแล้วล่ะข้าสลักไว้ที่98สหาย ขอบใจท่านมากโอ้เหมือนจะมีข้างหลังเรามานะท่าน
ไปปกป้องเพื่อนเราก่อนที่ขุดอยู่
ข้าได้ฟันของท่านมาหรือเปล่าฟันทองคำ
น่าเสียใจนะท่าน ไว้จบงานค่อยคุยกันท่าน
มันหนีไปแล้วนะปล่อยมันเถอะ
ปล่อยปล่อยมันมันหนีไปแล้วปล่อยมันปล่อยมันถ้ามันวนกลับมาค่อยยิงมันใหม่
อ้อหัวมันแตกไปแล้วนะ
โบ
เขาว่าเราต้องมีปืนดำกันทุกคนนะจะได้ ปืนมันแรงมากเลยอ่ะ
ใช่เขาว่าต้องมีปืนดำกันนะ
เขาว่าต้องมีปืนคู่อ่ะถือสองมือทุกคนอ่ะ
อืมข้าจะพยายามนะท่าน
มาร์ตินเจ้าไปถามไซมอนดิ
มันมีชิ้นส่วนปืนอ่ะขายกันชิ้นละ
ไซมอน
6,000อ่ะ
ข้าขาดอีกประมาณ
ประมาณ18,000ท่านจะได้ตีรอบหนึ่ง
ข้าไปทำอะไรนะ
ว้าว
เจ้าอยากได้ปืนหรือเปล่าอ่ะ
ข้าเห็นอะไรบางอย่าง
ข้าอยากได้นะ
ท่านรอเพื่อนด้วยสิ
แต่ข้ารอข้าต้องถามน้องข้าให้เพราะน้องข้าทำปืนเก่ง
ข้าเป็นนักสักเย็บถ้าพวกท่านมี หนังหรืออยากจะได้หนังฟอกหรืออะไรเอามาให้ข้าได้เลย
หนังฟอกเอาไว้ทำอะไรด้วยท่าน
เอาพวกชุดพวก
ไปทำบัตรทองนะ
บัตรทองน่ะเขาว่าข้ามีอยู่สองอันน่ะมัน2-3 หมื่นเลยแหละ
ถ้าอยากได้หมวกนะหมวกอ่ะมัน
แต่ข้าไม่น่าใช้หรอกนะข้าว่าแต่แต่งชุดนี่แหละเพราะข้าหิวเงินนะนะ
ข้าก็อยากได้หมวกเช่นเดียวกันเลย
หมวกนี่มันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ
หน้ากากเหรอท่าน
หมวกท่านหมวกหมวกเลยละท่าน
หมวก
มันราวๆ3,000นะจัสติน
3,000เองเหรอ
มันแล้วแต่พ่อค้าด้วยเนี่ย
เออ เฮ้ย โอ้
ขอแบบในพุ่มก่อนได้ไหมข้าแบบว่าพายุเข้ากระทันหันอ่ะ
ไซมอนข้าว่าเจ้าต้องมีปืนนะ
ได้สหาย
ข้าจะต้องมีปืนอีกกระบอกนะไซมอน แต่ข้าไปอยู่บนเขาแล้วกัน
เอาละ ท่านจะให้ฟันทองข้าใช่หรือไม่
ไม่ข้าบอกว่าข้าได้ฟันเจ้ามาฟันทองอ่ะ
โว้
ข้าแกล้งเล่นแหละ
โว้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 สหายดูที่นั่นสิเฮ้ยเจ้ามาทำอะไรนะท่าน
ข้าขอไม้ขุดด้วยได้ไหมท่าน
โว้ไม่น่าจะได้นะท่าน
โอเคท่าน
เชิญท่านเลย
รัฐบาลไม่ให้เกิน5 คนนะเจ้ารีบออกไปจากตรงนี้
ข้าเกือบลั่นมันแล้ว
เอาท่านมาพร้อมกับข้ามาตรงนี้มาท่าน ท่านนับเลย
ครับ ตะหนึ่งสองสาม
โว้
นั่นแหละท่าน
วต้องแบบนั้นสหาย โอ้ เหมือนว่าตะวันจะตกดินแล้วนะท่าน
เจ้าขุดมาเนี่ยเจอญาติข้าบ้างไหมญาติข้านะหน้านะทาปากแดงนะ
ไปแล้ว ข้าอยากได้ฟันข้าซะเหลือเกินฟันทองคำอ่ะ
ท่านได้ไปบ้างหรือยัง
ข้าเคยได้ แหวนเพชรนะข้ายังเลยล่ะ
แหวนเพชรอย่างนั้นเหรอ ท่านขุดกับข้าท่านไม่ได้คิดอะไรกับข้าใช่หรือไม่
ใช่
ดีแล้วล่ะท่าน อย่าคิดอะไรที่มันเกินเลยเลยนะ มันจะไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่
หลังจากนี้ถ้าสมมุติว่าเจ้าไปหาเพื่อนฝูงแล้วเจอไอ้สองพี่น้องนั้นลุมยิง เจ้าต้องสวนมันอย่างเดียวนะอย่ายอมมัน
โว้ว ท่าน
อย่าเพิ่งตกใจยิงก่อน
ข้าได้เงิน
เออข้ารู้แล้วว่าเองได้ของเองช่วยยิงก็ได้เมียละ
ยังไม่ยิงเลยหรือไง
ข้าได้เงินจริงๆนะท่าน
ได้เท่าไรล่ะท่านก็เก็บ
ที่ท่านได้อะไรมา
ข้าได้เงิน300ท่าน
ไว้สิ
มีอีกเรื่องหนึ่งสองพี่น้องเรายังไม่ได้เคลียร์กันใช่ไหม
ใช่แล้วท่าน
ถ้าเจอมันมันอยู่เป็นพี่น้องอยู่แล้วท่านเวลาท่านไปหาเพื่อนฝูงท่านระวังตัวด้วยล่ะ
อืม ได้เลยสหาย
รวมถึงคนอื่นด้วยนะ
ปืนประดิษฐ์มันแรงมากเลยล่ะ
ใช่มันปืนมันก็แรงนะมันมีสองคนนะ
อ้าวสองพี่น้องนั่นมันเป็นปืนประดิษฐ์อย่างนั้นเหรอ
มันมีคนหนึ่งที่เป็นปืนประดิษฐ์มีคนหนึ่งเป็นปืน
ซึ่งมันแรงมากใช่ไหมท่าน
ใช่ที่ข้าใช้อยู่มันค่อนข้างที่จะแรง
มันคือแบบไหนเลยท่าน
หนึ่งหนึ่ง
สีดำเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ มันมีเหมือนท่านใช่ไหมล่ะ
ที่ข้าถือ
เลขนกใคร 115
ใช่แล้ว
ถ้าข้าจะทำข้าต้องเสียเงินเท่าไหร่ด้วยท่าน
ไปไป
ประมาณ 18,000
โว้
ไปขุดต่อเผื่อเจ้าจะเจอญาติเจ้านะไปขุดต่อไปไปสิ
1158 นี่เลขของใครเหรอท่าน
มาท่าน
ขุดเลย
ข้าหมดแล้วพูดเลยเดี๋ยวข้าคุ้มให้
หวังว่าข้าจะได้ของดี อืมอืมอืม อี อ่า จ้า อ่า ย่า โอ้ ย่า โอ้ ฮ่า
คิดถึงม้าหรือเจ้าอยากขี่ม้าหรือเปล่า
ไม่หรอกท่าน ข้าไม่มีม้าหรอก ท่านพอจะมีอาหารให้ข้าไหมล่ะ เหมือนว่าข้าใช้แรงงานเยอะเกินไป
เจ้ามีตังค์เยอะๆเจ้าเดี๋ยวเจ้าไปซื้อด้วยนะเดี๋ยวข้าพาไป
ใจท่าน
เราค่อยถ้าเราแบบว่า
แกวน อ่าใช่
ตายหมดตี้ตายหมดกลมตรงเนี้ยเราค่อยไปรีของ
อืม ได้เลยท่าน
เอาว่าเรา ควรมีเก็บเงินสำหรับกลุ่มเราหรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องนะข้าว่าเงินกลาง
ข้าว่าให้เจ้าให้มีตังค์ส่วนตัวเอาไว้ใช้กันก่อนดีกว่า
ใช่ตอนนี้
อืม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 
ข้าพวกท่านมีเท่าไหร่ข้ามีอยู่ 10,000
อืมอร่อยนะท่านท่านพูดว่าอร่อยนะ
อันเก็บไว้ก่อนก็ได้
อืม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 อร่อยจิบ เอาละเอาละเอาละฉันน่าจะเหลืออันสุดท้ายนะ
ไปข้าโดนยิง ข้าโดนยิง
โว้ว
หิน
แม่งไล่สุดเหรอเพื่อนกูไล่สุดป่ะมาดิ
กลับมากลับมามันไกลเกินกลับมากลับมากลับมามันไกลเกิน เดี๋ยวรัฐบาลมา กลับมา
รัฐบาลมา <laughs>
แค่ไล่พอเพื่อน
เออ ที่ท่านบอกว่ามันแหวนเพชรเอาไว้ทำอะไรนะท่าน
เอาไว้ตี ลูกซองอะ
โอ้ลูกซองมันดีกว่าปืนพกอย่างนั้นสินะ
แต่มันยังไม่เข้านะสิ
โว้
ตอนนี้เป็นแค่ปืนดำที่ข้าใช้อยู่นะ
อืม
เพราะว่า เหมือนเมืองนี้เขาเพิ่งไอ้เนี่ย เพิ่ง เปิดให้ใช้น่ะ
อ๋อข้าเข้าใจละ
บางระบบมันยังไม่ค่อยมาค่อยมีนะ เจ้ามีที่ขุดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ติ
เจ้ากีกี้
น่าจะเหลือ น่าจะมีแค่อันเดียวท่าน
อันเดียวใช่ไหมข้าว่าถ้าเราเฝ้าตรงนี้เราไม่
ใช่แล้วล่ะ
เราค่อยไปรีของไปหาซื้อที่ขุดกันให้พร้อม
ได้เลย ข้าว่าก็ดีเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เจ้าขุดไปเลยข้าลืมไปว่าสหายข้าเอาไว้ในม้าเยอะ ซื้อไว้เยอะอยู่
โว้วได้เลยสหาย
สลักอะไรนะ
แต่มันเป็นที่ขุดของสหายข้าทำไมมันถึงเข้าเจ้าคนเดียวเลยนะของน่ะ
ข้าไม่ได้อะไรเลยนอกจากเงินท่าน ได้เงินมาก็ไม่ถึง1,000
เอาเล่นท่านเอาไปเลยนะ
ได้มาเท่าไหร่ที่ไปบิดไอ้พวกนั้นมาท่านได้เยอะอยู่นะ
ข้าได้มาห้า
โอ้โหเขาว่า
มา
เอาว่า
คง
ประมาณ
อิ่มเลยนะท่าน
น่าจะได้ปืนแล้วมั้งนะสักกระบอกนึงนะ
1,000ท่านข้าได้ไม่เยอะหรอก
ตั้งแต่เองอยู่กับข้าเนี่ยพุงเองเริ่มออกแล้วนะเนี่ย
ตอนแรกข้าเจอเจ้าช่วงแรกเจ้าดูหอมซีด
<laughs>
หอมมากตอนนี้เจ้าดูตุ๋ยนุ้ยขึ้นเลยนะ
ไม่หรอกท่านน่าจะคิดไปเอง
ท่านน่าจะอมไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะ
ข้าไม่ได้อมอะไรแม้แต่อันเดียวท่าน
เฮ้ยฉันพูดแบบนั้น
หมายถึงว่า อมเหรียญอ่ะ
อืม ข้าไม่เคยทำอะไรแบบนั้นหรอกนะท่าน เอาเราเดี๋ยวข้าจะโฟกัส ตรงนี้ก่อนนะโว้ แจ้โอ้ขออภัยท่าน ควบศพก็เฮียแล้วควบศพ ข้าว่าเดี๋ยวขุดเสร็จรอบนี้เราควรจะกลับไป เตรียมพร้อมอาหารในเมืองสักหน่อยไหมท่าน
ได้เลย
กูเขาตีคนรวยอะเหมือนเขาตีคนรวยอะ โอ้ ข้าไม่ได้อะไรเลยนอกจากเงินนะท่าน
ทำไมข้าโดนยิงอีกแล้ว ไม่ได้เหรอ
อะไรล่ะข้ายิงหนูเอ็งร้อนอะไรหรือเปล่าเนี่ยไอ้จัสติน
ไปสิเราไปไอ้นี่ ข้าโดนยิงทั้งวันแล้วนะท่าน
ท่านควรจะใส่กรอบไว้ตลอดเวลานะท่าน
<laughs> ข้าเหมือนจะโดนกระสุนตลอดเวลานะ
แม่งเอ้ยก็มีเอ็งกลัวอะไรวะ
ข้าไม่กลัวหรอกถ้าข้ากลัวข้าไม่ ข้าหนีนานแล้วน่ะ ไปดีกว่าเราไปซื้ออาหารของ ที่ขุดไอ้บิลลี่ที่ขุดเหลืออะไรนะ
เดี๋ยวข้าเช็คก่อน
เอาละเอาละมันน่าจะขุดไม่ได้แล้วท่านเดี๋ยวเราไปเตรียมพร้อมกันใหม่
เดี๋ยวดูที่ขุดเพื่อนข้าก่อนมันเหลือเท่าไหร่
ได้เลยสหาย
หมดแล้วนะ
ขุดแล้วใช่ไหม เจ้ามีตังค์ไหม เจ้าให้ไอ้แจ็คไปซื้อก็ได้นะไอ้แจ็คมาซื้อได้ถูก
เป็นพ่อค้ามันหายหัวไปไหนเนี่ย
น่าจะหลบอยู่ในหินน่ะเมื่อกี้เห็นมันนอนอยู่น่ะ ตามมันหน่อยสิ ไปกันดีกว่า
เรา ที่ขุดหมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้วเจ้าต้องไปซื้อน่ะ
แล้วนะ
ได้เลยงั้นเราไปพร้อมกันเลยอ่ะ
แต่เราไปซื้อที่ขุดก่อนแล้วค่อยไปซื้อพวกอาหารซื้อยาแล้วกัน
ได้เลย
กระสุนข้าก็หมดแล้วด้วย ยิงกับไอเวนน่ะนะ5 ตัวนั่นน่ะ
มันจะมีคนมาอ๋อมาท่าน
มา ไปกิกี้ มาข้าว่าข้าต้องเก็บบ่อยๆแล้ว ปล่อยมันไปเดินเล่นไม่ได้
โอ้ มันขี้แตกนะท่าน
ม้าข้าตายนะ จะไปกับไอ้ไซมอนเลยเดี๋ยวข้าวิ่งไปหาม้าน่ะ
มันต้องไปที่ถนนถึงจะเบิกได้ฮะ เรียกม้าได้
เบิกม้า ท่านจะเบิกม้าอย่างนั้นเหรอท่าน
ข้าขออภัยข้าชินไปหน่อย เป็นศัพท์บ้านเกิดข้า
โอ้ เอาละไปกันเถอะ
เรามีพรรคพวกที่เยอะกว่านี้ก่อนแต่เราจะไป
จัสติน
ว่าไง
เมืองใหม่ก็ได้
100,000
ตังข้าก็จะหมดแล้วเหมือน
ว้าว
เจ้าไม่เห็นข้าหรือไงวะ แล้วเป็นผู้หญิงด้วยข้าว่ากี้เจ้าก็ต้องเคลียร์กว่าข้าคุยกับผู้หญิงไม่เก่ง
ข้าก็ไม่ถนัดเท่าไหร่หรอกท่าน
ถ้าเป็นผู้หญิงข้าว่าข้าให้เจ้าคุยดีกว่า
โอ้ น้ำใจงามนะ จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะท่านท่านคุยเองก็ได้
อะไรนะท่าน
จริงๆมันไม่จำเป็นก็ได้ท่านคุยเองก็ได้นะท่าน
ไม่เป็นไร ข้าชอบใจดีกับ ผู้หญิงน่ะท่าน
สัญญาว่าถ้าข้าเจอพวกมันรอบหน้าข้าจะยิงมันแบบพลิก แพ็ค โทเลยนะท่าน
ทิกแท็กโท
ใช่แล้วล่ะ
ข้าก็เคยได้ยินมาอยู่ นี่ถ้าเรามีสหายเยอะไอ้ตี้ตัวเนี้ยมันโดนเราแน่แต่มันค่อนข้างที่จะเยอะนะมัน10 กว่าคนเลยนะ
แต่สองตัวนั้นมันน่า จะใช้ปืนดีกว่าไอ้พวกเวนั่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันมีอะไรทำไมมันมีการยิงกันล่ะท่าน
เขาล่าสัตว์
โอ้
ข้ามาผิดทาง นี่แหละจุดสูงสุดที่ข้าจะอยากอยู่ก็คือตรงนี้แหละ
โอ้โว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 ้
ถ้าข้าคุมตรงนี้ได้ตรงนี้ข้าก็จะคุม
จุดนี้ ต้องมีสมาชิกเท่าไหร่กันท่าน10
ประมาณ 10คนได้อยู่เพราะที่เหมือนรัฐบาลให้แค่10คน
20 โอ้ อืมอืมอืม
แต่10คนนั้นข้าจะต้องเชื่อใจจริงๆนะ ข้าต้องคัดกรองอีกที
อืม อืม ไม่ต้องกังวลนะท่าน
ข้อแรกเลยต้องไม่สูบเพื่อนข้อสองต้องรักเพื่อน
<laughs>
ข้อสามอย่างงก แค่นี้เลย ท่านมีข้อไหนบ้างเนี่ย
โว้วใครนะท่าน
นี่แหละจุดซื้อ
เฮ้ยเฮ้ยข้า ที่เบิกมา100,000นะมันหมดแล้วนะ
ข้าเหลือท่านเหลือสักเท่าไหร่ล่ะ
ข้าติดตัวอะไร85เนี่ยนะทั้งเนื้อทั้งตัวข้าเหลือก็จะไม่เหลืออะไรแล้ว
ไอพ่อค้าเจ้าซื้อสิ
ข้าผ่านทุกข้อเลยนะที่ท่านบอกอะ
ข้า ก็อยากได้ท่านอยู่เพราะท่านค่อนข้างที่จะใจถึงพึ่งได้ เราไม่ค่อยกลัวคนสักเท่าไหร่ เอาล่ะสหายของเรา
ม้าท่านไม่ได้จูนมาใช่ไหมท่าน
ไอ
ฮะ คำพูดจากแดนไหนนะ
ข้าได้ยินมาเมื่อวานน่ะ
ยังไม่
ม้าเจ้านี่
ไม่มีนะ
ได้แต่งเลยอ่ะ
ม้าเจ้านี่ค่อนข้างที่จะเบรกบูทได้ด้วยนะ
โว้วเบรกบูทมันแปลว่าอะไรทุกท่าน
เบรกแล้วก็ไปต่อนะ
ว้าว
สามารถสั่งม้าหยุดได้
ข้ามาอยู่นี่ข้าได้ศัพท์ใหม่ไปเพียบเลยล่ะขอบใจท่านมาก
อืมจูนที่จูนได้ก็น่าจะเป็นสมองนะตอนเนี้ยร้อนไปหมดแล้วไอ้จัสตินนะ
เขาว่าเขาน่าจะต้องการพักผ่อนนะท่านท่านเห็นเหมือนข้าไหม
เขาว่าอย่างนั้นนะ
อาจจะรับไอ้กิกี้เข้ากวนสหายเจ้าที่เหลือคิดว่าไง
จะต้องถามคนที่เหลือนะ
เราลองคิดซิว่ามันเหมาะสมไหม
มันเป็นประเพณีนะจะรับคนมั่วๆไม่ได้นะ
ที่พร้อมจะโดนส้นตีนกับเรานะ
โว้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  เอาให้ที่ท่านสบายใจที่สุด ข้าอยู่ที่ไหนก็ได้ข้าใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ท่าน
เจ้าไปอยู่ที่อื่นไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้ท่านน่าจะเป็นเป้าหมายแล้วแหละ เชื่อข้าสิ
มีแต่ซ่องเต็ง
เชื่อข้าสิตั้งแต่ครอบครัวจีนแล้วถูกไหมล่ะที่เราไปยิงปะทะกันน่ะ
ใช่แล้วล่ะสหาย
แล้วเราก็ไปว่ามันด้วยถูกไหมล่ะ
ใช่แล้ว
เราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้แล้ว สหาย
โอ้ย
ใครถีบข้าเนี่ย ข้าเป็นอะไร
เองไปอยู่หลังม้านะเขาบอกว่าเองมันหลอนไปแล้วนะจัสติน
โอ้ท่านโอเคนะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าโอเค ซื้อนี่เสร็จไปซื้ออาหารด้วยนะข้ารู้สึกว่าเจ้ากิกี้ขออาหารเยอะแล้วน่ะ
มันยังไม่อิ่มอีกเหรอ
เฮ้ย ข้าซื้อมาเต็มแล้วใครจะเอาอีกไหมอ่ะ
ข้าเอาข้าไม่มี
ทั่ว
ท่านต้องการข้าวเหรอ
สลัก 97
ท่านต้องการข้าวเหรอเจ้ายังมีอิ่มอีกเห
เฮ้ยเจ้า
ข้า
รอ
ข้าต้องการอาหารสัก3 ชิ้นได้ไหมท่าน
มีกล่องม่วงๆกับ
ใครจะเอาพวกกันไหมใครจะเอาพวกกันไหม
กล่องม่วง
โว้ว
เจ้า
ท่านระวังหน่อย
เฮ้ยหมา
กิกี้เจ้าไม่เอาพวกหรือไง
เอาท่าน
เอาที่เจ้าแจ็คเลย
ข้าสลักไว้ที่98นะท่าน3 อันท่าน ข้าไม่รบกวนท่านเยอะ3 อันพอ ขอบคุณท่านมาก
เฮ้ยไซมอน
จะมีม้าคนมานะฝั่งนู้นเขาลงวิ่งไปอ่ะเขาอ่ะ
จะซื้อหรือยัง ไซมอนจะซื้อหรือยัง
เรา
เข้าว่าเราเข้าเมืองกันดีกว่า
ได้เลย
เดี๋ยวให้เจ้าแจ็คมาซื้อแบนเดดให้มาซื้อถูกเจ้าเอาตังค์ให้มันด้วยล่ะ
สักครู่นะเดี๋ยวเขามาไลน์แมนเอ้ย
อ้าวท่านไรแมนแปลว่าอะไรหรือท่าน
ท่าน
อะไรคือไรแมนนะท่าน
เปล่าเปล่านะไม่มีอะไรเนอะ
โว้ที่นี่เขาไม่พูดกันแบบนั้นนะท่าน
ขอโทษนะท่าน ฉันขอทางหน่อย
โว้โว้เก็บปืนหน่อยท่านสหาย
ถ้าข้าบอกไม่ได้ท่านจะยังไงกับข้า
โว้
ขึ้นม้าข้ามาท่าน
โอ้โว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 ้ ได้เลยสหาย เอาละไปกันเถอะ
ไปละเอาละเจอกันเมืองไหนเนี่ย เราไปที่กบดานเราไหมล่ะ
ข้ามี
โอ้นั่นชนเผ่าเหรอ
แล้วเข้าเมืองกันก่อนดีกว่า
โอ้
ไม่ชนเผ่ามาอยู่แถวนี้เนี่ย
เอ้ยอย่ายุ่งกับเขานะอย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขาล่ะ
เอ๊ะเราเข้าเมืองไปซื้อยาก่อนดีกว่านะเขาว่า
ข้าแค่ถามว่า
ไม่แล้วเจ้าทำไมต้องพูดแบบนั้นใส่เพื่อนข้าล่ะ
ขอโทษทีอ่ะพอดีเขาเป็นเพื่อนข้าน่ะ
ไม่ไม่ไม่
ข้าเข้าใจข้าแค่ถามสหาย
เป็นเจ้าใช่ไหม ทำไมเจ้าไม่ไปคุยกันที่พรมแดนนะ
ขอโทษที
ท่านจัสตินจำข้าไม่ได้หรือ
อ๋ออ๋อข้าจำเจ้าได้แล้วข้าขออภัยข้าท่านอยู่ตรงนี้ได้ใ
อ๋อ
เขาว่าเข้าเมืองดีกว่า
ครทำอะไร ใครทำอะไรเจ้าเจ้าบอกข้าทันที
ได้เลยท่านจัสตินพอดีข้าพาสหายมา
ได้เลยได้เลย
ใช่
รู้จักที่อะนะท่านโทษทีโทษ
ได้เลย
ขอโทษทีขอโทษทีกับคำพูดด้วยพอดี
ทีได้
ข้าขออภัยข้าขออภัยไม่เป็น
ข้าต้อง เขาอ่ะ
อ๋อเรารู้จัก
อะไรไม่
ข้าขอหมวกท่านได้ไหมล่ะเป็นการขอโทษอ่ะ
กันไม่เป็นไร
บวกกับข้าเหรอท่านว่าไงนะ
ไม่ได้หมวกเขาน่ะมันมีรังแคแล้วเจ้าจะเอาไปทำไม
อ๋อ
โว้วเดี๋ยวข้าจะเป็นชนะตุนะไปกันเถอะพวก
หมวกข้ามาจากกุสุสานถ้าอยากได้เหรอ
โอ้
เอาล่ะท่านดีแลนไว้เจอกันท่าน
โอเคท่านจัสตินโชคดีท่าน
รอดไปดีนะรู้จักกับข้า